อะไรกินมั่งอันนี้ไง
ที่ป้ามาเก็บพุทราป้านี้เราอยู่ตรงอุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลกนะเนี่ยดูที่พม่าเผาสมัยก่อนเนาะเนี่ยพระที่นั่งวิหารสมเด็จพระที่นั่งบรรยงรัตนาเนี่ยพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ตรงเนี้ยทุกคนป้าเห็นไหมเนี่ยที่พม่ามันเผาเนี่ยเนี่ยมีเหลือแต่เสาเดียว
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ เนี่ย
แล้วก็มันข้ามมาจากวัดหน้าพระเมรุนะนะ
จ้ะ เมื่อก่อนหนูก็
เนี่ยป้าขยัน
ยิง วัดพระเมรุยิงไม่เข้าอะ พระนิมิตเนี่ย
อืม เพราะว่ามันอยู่ที่นั่นด้วยไง
อ่า
กองกำลังพม่ามันอยู่ตรงนั้น
เนี่ย ไอ้ตรงป้อมเนี่ยมันตั้งป้อมเนี่ย
อยู่ที่มันเผา
เมื่อก่อนยายเด็กๆยังในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านยังบายๆเลยยังไม่เจริญอย่างนี้นะ
อืม
เมื่อก่อนผีดุนะ
ตรงนี้เหรอ
จากแถบเนี้ยบางทีคนมันตายมันเอามาทิ้งกันเรื่อยหลวงพ่อบางคนบอกพิษก็ไม่ใช่แบบนี้นะเป็นโบสถ์เก่า
อืม ครับ
ๆโบสถ์เก่าเขามาบูรณะใหม่อะลูก
อืมในนี้พุทราเยอะพระเทพให้ปลูกเพิ่มนะ
จ้ะ
ตอนนั้นอ่ะเขาบอกว่า ออกรบชนช้างพระนเรศวรพลาดท่านะ
อ่าชนะ
ต้นพุทราช่วยดันช้างจนชนะก็เพราะเนี่ยเขาเลยเป็นต้นไม้ประวัติศาสตร์เนี่ยต้นพุทราทั้งนั้นเลยทุกคน
อ่า นั่นแหละ
ป้าก็ได้มาเก็บนะป้าเนาะหารายได้เสริมนะป้า
จนๆก็เก็บไป
เนี่ยป้าแข็งแรง นี่พระที่นั่งศรีสันเพชรนะทุกคน <coughs> ที่โดนพม่าเผาข้ามมาจากวัดหน้าพระเมรุนิดเดียวเองนะป้าเนาะ
จ้ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ก็ต้อง ข้ามฝั่งในที่ยิงปืนใหญ่เลย
เออไม่น่าเชื่อว่าจะเผากันง่ายดายเนาะ
อืมเต็มเลยมั้ย
อืมแต่นี้วัดพระศรีสันเพชรที่นะฮะเป็นเจดีย์ทรงมงคลบพิตรทุกคนเนี่ยยิ่งใหญ่มากพระที่นั่งพระที่นั่งสวยๆโดนเผามาเลย อืม ป้าก็มาเก็บเนี่ยพุทราเพียบเลยเนาะ
จ้ะ
นะฮะ ใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหยุดเจ็ดวันหาหมอก่อน
อืม ไปหาหมอก่อนป้าต้องดูแลสุขภาพด้วยนะป้าเนาะ ใครมา เอ่ออุทยานตรงเนี้ยจะนึกถึงนะพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์เห็นไหมวัดหน้าพระเมรุใกล้ๆนะป้าเนาะเนี่ย
จ้ะ
กรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอจก็เดินไปเป็นที่พักน่ารักก็อยู่ข้างหลังวัดนี่แหละ
ไปเที่ยว
วัดเชิงท่า อะไรนะคุณป้า
ไปเที่ยววัดบูรณะมามั่งยัง
ไปแล้วไปนี่ฮะไปโบราณคาเฟ่ร้านอาหารน่าสวยไปกินเมื่อวาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไปมาแล้ววัดวัดมหาธาตุก็อยู่ตรงนั้นงานมรดกโลกป้าไปที่ไปเที่ยวยัง
ไม่ไม่ได้ไปลูก พอค่ำมาก็หมดแรงแล้ว
คุณ นอนนะ <laughs> พักผ่อนนะป้านะ วัดเชิงท่าป้าเคยไปไหมที่มีศาลพระเจ้าตากสินไง
ก็ยายเคยไปทอดกฐินไปรับข้าวแจกที่นั่นน่ะ
พระเจ้า อ่าใช่เวลามีงานกฐินอ่าใช่ป้าต้องไปงานแบบนี้บ่อยๆได้บุญนะไปเอาไปไปลงทานนะป้าเนาะไปทานอาหารเขาบอกเป็นเป็นใครกินข้าววัดนี่จะจะได้บุญ
เขาทำโรงทาน
นะเป็นอาหารที่แบบว่าของพระ
บางทีก็ขนมา
ขนกลับบ้านได้แหม
เอามากินเนาะ
เยอะค่ะในป้าเนาะช่วงกฐินช่วงเดือนสิบอย่างนั้นนะเขาจะมีทอดกฐินกัน
จ้ะ โอ้แต่มองบางคนพวกไอ้ทำร้านค้าบางคนก็ห่วงนะ
อืม หวงมันก็หวงก้างไงคุณป้าแต่ว่าจริงๆป้าถ้ามีตู้เย็นก็เก็บไว้กินเป็นเดือนนะป้าเนาะ
อืมห่วงก็ ไม่มีหรอกลูก
ไม่มีงั้นป้าต้องต้องพยายามอุ่นหน่อยไง
อุ่นเอาทุกวัน
ไม่นั้นมันจะเสียง่าย
หาฟืนอุ่นนะ
นี่พระที่นั่ง พระที่นั่งบรรยงรัตนาถนั่นพระที่นั่งบรรยงรัตนาถคุณป้าที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระชอบไปนั่งไงป้าได้ดูละครโทรทัศน์บ้างไหม
ไม่มีโทรทัศน์ลูก
เราไม่มีโทรทัศน์เนี่ยป้าเก็บพุทราขายทุกคนใครจะมาหาป้าก็มาหน้าพุทราพุทรามันจะออกเดือนนี้เหรอป้าเดือนประมาณนี้เนาะ ทุก
ออกมาได้เดือนนึงแล้วเนี่ยลูกนี่จะเริ่มล้างแล้วอันเนี้ย
พฤศ ธันวาเออ
ได้เดือนนึงแล้วลูก
โอเคไหมป้า